คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel แล้วพี่น้อง มื้อนี้กสินำพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรนะครับ ที่ปลูกนำตามบ้านเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ที่บางคนก็กินเพิ่นอยู่ซุมื้อนะครับ พี่น้อง ครับนั่นก็คือต้นมะนาวนะครับ พี่น้อง ครับต้นมะนาวนี่เพิ่นก็สามารถนะครับนำไปปรุงใส่กับอาหารหลากได้หลากหลายอย่างนะครับ พี่น้องบางคนก็อาจสิบ่รู้นะครับว่าสรรพคุณนะครับหรือว่าประโยชน์ของเพิ่นมีหยังแหน่เนาะพี่น้องนะครับ ครับไปฟังประโยชน์ของมะนาวกันเลยครับพี่น้อง ครับมะนาวนะครับซอยบำรุงผิวพรรณนะครับให้เปล่งปลั่งนะครับสดใสขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ซอยบำรุงตานะครับของคุณให้สดใสนะครับอยู่เสมอเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับประกอบไปด้วยวิตามินนะครับและแร่ธาตุนะครับหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเด้อพี่น้องนะครับเช่นวิตามิน A นะครับวิตามิน C นะครับแล้วก็ธาตุแคลเซียมนะครับแล้วก็ธาตุฟอสฟอรัสนะครับกรดอ่าซิตริกนะครับพี่น้องแล้วก็กรดมาลิกนะครับมะนาวนะครับหนึ่งลูกนะครับสิมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ประมาณนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ในการผสมเป็นน้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะครับเช่นน้ำยาล้างจานนะครับมะนาวนะครับมีน้ำมันหอมระเหยที่ให้กลิ่นหอมสดชื่นนะครับพี่น้องแล้วก็มะนาวนะครับมีฤทธิ์ซอยในการกัดด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นกรดนะครับผลไม้อย่างหนึ่งนะครับ เอ เอช เอ นะครับที่เป็นที่ยอมรับในการซอยเร่งการผลัดเซลล์ผิวนะครับที่เสื่อมคุณภาพนะครับออกไปนะครับพี่น้องน้ำมะนาวนะครับเป็นที่นิยมในการกินนะครับมากในบ้านเรานะครับพี่น้องแล้วก็การนำมาปรุงรสชาติอาหารนะครับพี่น้องแล้วก็เพื่อแต่งรสชาติให้เครื่องดื่มนะครับแอลกอฮอล์นะครับบางชนิดนะครับโดยนิยมนะครับฝานมะนาวออกเป็นชิ้นบางๆนะครับเสียบไว้กับขอบแก้วนะครับพี่น้อง สำหรับประโยชน์ของเปลือกมะนาวนะครับ เมื่อบิดน้ำออกหมดแล้วนะครับ นำมาทาบริเวณข้างนะครับ หรือเข่านะครับ หรือว่าข้อศอกนะครับ หรือว่าส้นเท้านะครับ สิช่วยให้ ผิวบริเวณเหล่านี้นะครับ มีความนุ่มนะครับ นุ่มนวลนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับ เปลือก ผลของเพิ่นนะครับ ที่มันแห้งนะครับนำมาต้มนะครับ เอาแต่น้ำนะครับ ดื่มเป็นยาแก้จุกเสียดแน่นท้องนะครับ แล้วก็ขับเสมหะนะครับ พี่น้อง บำรุงกระเพาะนะครับได้ดีนะครับ พี่น้อง แล้วก็มะนาวนะครับสำหรับผู้ที่เป็นสิวฝ้านะครับ มะนาวนะครับสิช่วยรักษาสิวของคุณนะครับ ลดน้อยลงได้นะครับ เพราะว่าในมะนาวนะครับ มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับ สิทำให้ลดการอุดตันนะครับ รูขุมขนจากสิวนะครับ แล้วก็ยังซอยในการขจัดความมันนะครับ แล้วก็ เชื้อโรคนะครับ บนใบหน้าของเฮาได้พร้อมนะครับ พี่น้อง โดยคุณสามารถนะครับ นำดินสอพอนะครับ กับมะนาวนะครับ ผสมกันนะครับแล้วทาบริเวณเป็นสิวนะครับก่อนนอนทุกวันนะครับ สิวสิค่อยๆหายนะครับ หรือว่ายุบลงนะครับ พี่น้อง แล้วก็แก้ไขปัญหาผิวแตกนะครับ โดยการใส่น้ำมะนาวนะครับ มาทาบริเวณดังกล่าวนะครับ ที่มีเฮามีผิวแห้งผิวแตกผิวด้านนะครับ พี่น้อง เพิ่นสิซอยได้นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาขาลายนะครับ ผิว บ่สม่ำเสมอนะครับ พี่น้องเพิ่นก็ซอยได้คือกันนะครับ โดยการนำเอาดินสอพอนะครับ กับน้ำมะนาวนะครับ ผสมกันนะครับแล้วทาทิ้งไว้นะครับก่อนนอนนะครับ เดี๋ยวจึงล้างออกในตอนเช้านะครับ พี่น้องเพิ่นสิซอยนะครับ ปรับสภาพผิวให้สม่ำเสมอขึ้นนะครับ พี่น้อง แล้วก็แก้ปัญหาส้นเท้าแตกนะครับ โดยการนำน้ำมะนาวนะครับ มาทาบริเวณส้นเท้านะครับ วันละสามเวลานะครับ พี่น้องการแปรรูปมะนาวนะครับมะนาวแปรรูปเป็น เอ่ออีหยังต่างๆได้บ้างนะครับ พี่น้อง น้ำมะนาวนะครับ ใส่ปรุงอาหารนะครับน้ำมะนาวนะครับเผ็ดแช่อิ่มนะครับ ตากแห้งนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวเข้มข้นนะครับมะนาวผงนะครับ พี่น้อง แล้วก็เครื่องดื่มผสมน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็แยมมะนาวนะครับ อ่าเยลลี่มะนาวนะครับ แล้วก็ แยมเปลือกมะนาวนะครับ แล้วก็ แยมมะนาวดองนะครับ พี่น้องแล้วก็มะนาว ดองเข้มนะครับ พี่น้องครับเพิ่นก็เป็นได้หลากหลาย รูปแบบเลยพี่น้องนะครับแล้วแต่เฮาสิผสมผสานนะครับ หรือว่าไปปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแปลง ได้หลากหลายเมนูเนาะพี่น้องนะครับ นี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณดีๆนะครับ ของมะนาวนะครับ มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ เป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายนะครับ ตามครัวเรือนของเฮาเลยพี่น้องนะครับ นั่นก็คือมะนาวนะครับ ครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนละไพ่ Channel ด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ่ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนละไพ่ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ